สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตของ e x c e l l e n t นะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของแบตเตอรี่เนี่ยก็ง่ายๆนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับสองขั้วก็คือสีดำเป็นขั้วลบสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับตัวจักรยานไฟฟ้าของเราเนี่ยถ้าเราเปิดตัวช่องเก็บแบตเตอรี่ออกมานะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเก่าที่มี4ลูกเนี่ยเราเอาออกแล้วเราหาโฟมหรือหาแผ่นยางนะครับวางรองเพื่อกันกระแทกตัวแบตเตอรี่เก่านะครับตัวสายเดิมเมื่อเอาแบตเตอรี่เก่าออกเนี่ยก็จะเหลือแค่ดำแดงแค่นี้นะครับวิธีการง่ายๆในการติดตั้งนะครับก็คือตัวแบตเตอรี่เนี่ยสีดํำต่อขั้วลบสีแดงต่อขั้วบวกเท่านั้นเองนะครับง่ายๆ ส่วนท่านใดที่เป็นขั้วแบบ3ทางนะครับเราก็จะมีตัวขั้ว3ทางให้นะครับก็คือสามารถจำดำกับแดงตัวนี้แล้วไปเสียบกับ3ทางหรือว่าเสียบกับที่ชาร์จเวลาเรานำขึ้นไปชาร์จบนห้องได้เดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งกัน อ่าเท่านี้เองเราก็เสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับสามารถเปิดขึ้นปกตินะครับข้อระวังในการติดตั้งสีแดงคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบระวังอย่าใส่สลับนะครับมันจะช็อตถ้าใส่แล้วไม่ติดลบควร ใช้มิเตอร์เช็คนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่ไม่มีไฟนะครับเป็นที่ตัวรถของลูกค้าบางครั้งจอดมานานแล้วอุปกรณ์ไฟฟ้ามีปัญหาจะได้เช็คได้ว่าโอเคแบตเตอรี่มีไฟเราจะได้ไปแก้ปัญหาได้ถูกจุดอันนี้คือการวิธีการติดตั้งแบตเตอรี่ตัวนี้รับรองวิ่งได้ไกลกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกดของเดิมแน่นอนนะครับอย่างน้อย5 0เขอบคุณครับ